สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆคะวันนี้นะคะ มารีวิวคลิปยาวให้พี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ กระบะแคบยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ วันนี้น้องบีนจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆคะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Mid นะคะคันนี้เป็นตัว Mid ตัวกลางนะพี่ๆคะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์บอกเลยน้อยมาก คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ หากสนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องบีนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม ค่ะ หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะคะ พี่ๆคะสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้โฉมหน้าได้โฉมหน้าใหม่ก่อนจะเป็นโฉมหน้าปีปีใหม่แล้วนะ เป็นโฉมหน้า all new นะคะพี่คะใครสนใจคันนี้รีบทักจับจองไปจะเข้าเจ้าของก่อนได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องบินได้นะคะ น้องบินมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะกำลังตามหากระบะแคบยกสูงนะคะ บอกเลยวันนี้จัดมาให้แล้ว นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบจับจองได้เลยนะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะคะพี่คะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์จะเต็มได้นะคะ ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่เอกสารแหล่งที่มารายได้อีกทีหนึ่งนะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากนะคะ ใหม่มากนะ รถปี สองพันยี่สิบ นะ รู้สึกคันนี้นะคะพี่คะ สนใจนะคะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบอร์น้องบีน add ไลน์ได้นะ ศูนย์เก้าสาม ค่ะ หนึ่งสามสอง หนึ่งเก้าศูนย์สาม add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ บอกว่ามาจากคลิป YouTube ของน้องบีนนะคะพี่เออรับส่วนลดไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาได้เลย เดี๋ยวน้องบีนพาไปดู detail คันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ คันนี้ค่ะโฉมหน้านะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ แต่เป็นหมูป่าแบบก่อนจะเป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ พี่สวยๆเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ขอบตรงนี้นะเป็นสีออกเทาๆนะคะ พี่มันไม่ได้ดำสนิทนะ มีช่องระบายลมมาเรียบร้อยนะโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเลยนะคะ ดวงไฟคันนี้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ คาดดวงไฟ guide landing มาให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆโคมไฟใสแจ๋วเลยนะคะ เคี้ยวด้านล่างมีมาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมเลยนะคะ สีขาวนะคะคันนี้สวยๆเลยสีแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รถที่ร้านรับประกันนะคะ รถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ โป่งล้อชัดเจนนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ พี่ๆคะ มาดูในส่วนของยางกันบ้างคันนี้เป็นยางบริสโตนนะคะ พี่เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคันนี้เดี๋ยวน้องบินดูให้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ แปด นะคะพี่คะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ ร่องลึกดอกเต็มแน่นอนนะคะ ใช้งานกันไปเลยยาวๆไม่มีปัญหา ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กโตโยต้านะคะ สีเทาดำนะคะ สวยๆเลยนะล้อแม็กสวยมากนะคะพี่ๆคะ รอยตำหนิไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สนใจนะคะ รีบจับจองได้เลยพี่ๆคะฟรีดาวน์จะเต็มได้เลยนะ นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ นี่ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มีโครเมียมนะตัดสลับสีดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวให้เลยนะคะ บันไดด้านข้างมีมาให้พร้อมเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวยกสูงนะคะพี่ๆตัวเล็กๆนะคะ อาจจะขึ้นลงรถลำบากนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ มีบันไดด้านข้างมาให้ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบ้ามือคันนี้เป็นเบ้ามือโครเมียมนะคะพี่ๆ ออโต้อารามีมาให้พร้อมเลยค่ะ นี่ดูเม็ดอาร์คกันก่อน อาร์คสวยแท้เดิมกลมชัดทุกจุดเลยนะคะ กลมคมชัดนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ในส่วนของแคปคันนี้นะคะ เปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อาร์คสวยทุกจุดแน่นอนนะคะ รับประกันเลยรถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่น้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงสวมซากติดแก๊สแน่นอนนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการขยับมาแน่นอนนะคะ พี่ๆคะ นี่ตัวอักษรคมชัดทุกจุดอาร์คคมชัดทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยซื้อรถกับเสรีไทยพี่จะได้แต่รถสวยรถดีรถมีคุณภาพแน่นอนนะคะ สภาพภายนอกนะคะ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยสีสวยๆเนียบๆกันไปเลยนะคะ ยางดอกแน่นร่องลึกแน่นอนนะคะแม็กก็สวยนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ สติกเกอร์ตรงรุ่นค่ะ Prerunner นะคะ <coughs> ซูเปอร์แฟกนะคะ นี่ ไฟท้ายกันบ้างไฟท้ายก็สวยนะคะพี่พี่ขาคันนี้นะไฟท้ายดวงโตๆดีไซน์แบบใหม่นะคะ ไฟท้ายดวงโตๆดีไซน์แบบใหม่เลยกันชนด้านท้ายมีมาให้พร้อมนะคะ โครเมียมตัดสลับสีดำด้าน คันนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ พี่พี่ขาไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ด้านหลังฝาท้ายนี่เองนะคะ สัญลักษณ์มีมาให้พร้อมเลย Toyota Hilux Revo นะคะ นี่ ดูสภาพภายนอกกันก่อนเนาะเดี๋ยวน้องมินจะพาไปดูสภาพภายในกันต่อนะคะพี่คะสวยๆแท้ๆเดิมๆทุกจุดนะคะในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็สวยนะคะ นี่ กระจกหลังค่ะ กระจกหลังละลายฝ้ามีไม้พร้อมเลยนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะพี่ๆนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่เส้นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูอาร์คกันต่อ นะคะ นี่ อาร์คสวยทุกจุดแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันเลยสภาพเดิมๆสวยๆเนียบๆเลยนะคะ พี่น็อตนะคะ ขอบประตูนะคะเฉดสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะ แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาทั้งสองฝั่งเลยนะคะน็อตสวยๆเลย อาร์คเดิมทุกจุดนะคะพี่ๆค่ะ นะตัวอักษรคมชัดทุกจุดเลย นะคะอ่ะ นี่นะคะ น็อตแท้เดิมนะคะ สามารถให้ดูได้หมดเลยนะคะแผงประตูให้ดูอาร์คได้หมดเลยนะคะ พี่ๆคะขอบยางสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมบูรณ์เลยแหละนะคะ ไม่มีรอยแบบสึกหรอนะคะ หรือว่าขีดข่วนให้เห็นเลยนี่อาร์คขอบประตูก็สวย นะคะอาร์คขอบประตูก็สวย สนใจคันนี้ทักหาน้องบินได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะพี่ๆค่ะตามกันมาเลยนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ <laughs> นี่ อ่ะเริ่มกันที่แผงประตูกันเลยดีกว่านะคะ แผงประตูค่ะดีไซน์สีดำเงานะคะ วัสดุเป็นผ้านะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นวัสดุ piano black นะคะ สีดำเงาเงานะคะ มือจับโครเมียมค่ะพี่ๆตัดสลับกับสีเทามาให้นะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ตรงนี้สามารถปรับกระจกมองข้างได้นะคะ ด้านล่างก็มีลำโพงมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ใส่สัมภาระนิดๆหน่อยๆได้นะคะ พี่ๆคะ นี่ สวยแท้เดิมนะคะ นี่ อันนี้ฝาถังน้ำมัน อันนี้เปิดฝากระโปรงนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ช่องเสียบกุญแจนะคะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่องเสียบกุญแจนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยกุญแจก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะสองดอกเลยนะคะ พี่ๆอ่ะ อันนี้ที่สำคัญได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆค่ะพวงมาลัยสามก้านนะ หุ้มหนังอย่างดีนะคะ multifunction สองข้างเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะพี่ๆนะ เอส ไอ เอส Airbag มีมาให้พร้อมเลยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องอินให้ดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ รับประกันเลยนะคะพี่ๆคะว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะ รถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของ control ด้านหน้าค่ะ ดีไซน์เป็นสีดำเงานะคะ นี่ไฟฉุกเฉินมีมาให้นะคะ สามารถตั้งเวลานาฬิกาได้นะคะคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen เรียบร้อยเลยแอร์นะคะ ปรับความแรงได้สี่ระดับเลยเป็นแอร์ manual นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะพี่ๆคะก็มีในส่วนของช่องจุดบุหรี่นะ <coughs> ใส่ตัวแปลงได้นะคะ พี่ๆคะเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ และที่สำคัญมีในส่วนของปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของที่นะคะไว้ใส่นะคะ แบบพวกลูกเหรียญอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าของเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ได้ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองใบเลยนะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้พร้อมคันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะพี่ๆคะเบรกมือยังเป็นแบบดึงนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านบนก็จะเป็นผ้าเนาะ นะคะ ด้านในก็จะใส่ของกระจุกกระจิกได้นะ พวกทิชชู่นะคะ หรือของเล็กๆน้อยๆนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้าค่ะพี่ๆคะ เป็นเบาะผ้าตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ ยังเต่งตึงอยู่เลยนะคะ รอยย่นรอยช้ำแทบไม่มีให้เห็นเลยนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยให้เห็นเลยนะคะ บังแดดค่ะมีมาให้พร้อมสภาพสวยๆสมบูรณ์นะคะ พี่ๆนี่ช่องเก็บแว่นก็มีมาให้นะคะ ไฟเพดานนะคะยังติดดีนะอ่ะนะคะ ยังติดดีนะคะพี่ๆค่ะนะ กระจกมองหลังนะคะ สามารถปรับองศาได้ด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วรอบคันนะคะ ช่องเอ่อไม่ใช่สินะคะ ที่จับนะคะก็มีมาให้นะ ถึงสาม สามตำแหน่งเลยนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะพี่ขาก็ขึ้นลงง่ายนะคะ บันไดด้านข้างก็มีมาให้พร้อมนะคะคันนี้ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะ ยันราอัคระไม่มีมากวนใจ นะคะหากใครที่ชื่นชอบนะคะแคปยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็รีบติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะคะ นี่แคปด้านหลังนะคะนี่ในส่วนของแคปตอนหลังนะคะสภาพขอบประตูสวยๆเนียบๆลำโพงมีมาให้ค่ะนี้ก็ใส่ขวดน้ำวางแก้วน้ำได้นะพี่นะนะคะ น็อตแท้เดิมนะคะเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะสองตอนนะ เป็นเบาะแยกนะคะเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยแหละนะคะนิ่มมากนะคะพี่ๆเต่งตึงอยู่เลยนะคะแผ่นผ้ายางมีมาให้พร้อมเลยนะคะด้านหลังก็จะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะมาให้ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างพร้อมเลยนะคะก็ไม่อึดอัดนะเดินทางได้นะคะประมาณ สี่ถึงห้า ท่านได้นะคะไม่มีอึดอัดนะคะพี่ค่ะ นี่สวยๆนะคะสติกเกอร์เดิมๆทุกจุดแน่นอนนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้รีบติดต่อหาน้องมินได้เลยกันลายสวยๆสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำว่าเอออักษรโตโยต้ายังอยู่อยู่เลยนะพี่ๆนะใครสนใจรีบทักหาน้องบินได้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะใครสนใจก็สามารถทักหาน้องบินได้นะคะเดี๋ยวน้องบินพาไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะพี่ๆขาตามกันมาเลยค่ะ ตามน้องบินมาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆขาดีเริ่มจากคานหน้ากันเลยดีกว่านะคะคันนี้คานหน้ายังตรงดิ่งค่ะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวแน่นอนนะคะพี่ๆขา นี่เลยรูกลมคานหน้ายังคมชัดทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของแต้มสีค่ะพี่ๆคะแต้มสีแท้ๆเดิมๆโรงงานทุกจุดเลยนะคะ นี่ ให้ดูเลยนะคะน็อตนะคะ น็อตห้องเครื่องสภาพสวยๆเนียบๆทุกจุดเลยนะคะ น็อตฝากระโปรงเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนมาแน่นอนอาร์คแท้เดิมทุกจุดรูกลมคมชัดทุกจุดนะคะน็อตเดิมแท้ทุกจุดนะคะรอยไขควงนะคะไม่มีมากวนใจแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ นี่ ใครสนใจอยากได้รถสวยสภาพดีเกรด A แบบนี้นะคะสามารถทักหาน้องบินได้เลยนะอยู่ที่ไหนนะคะน้องบินก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ให้พี่ได้นะคะแค่พี่นะคะจองเข้ามาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเดี๋ยวน้องบินให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเครดิตให้ถึงบ้านเลยนะคะ นี่ฝาครอบเครื่องสภาพสวยๆนะคะเนียบๆสมบูรณ์มากนะคะพี่ๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ชำรุดอะไรไม่มีให้เห็นเลยท่อต่างๆนะคะสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกรอยชำรุดเลยนะคะ เดิมทุกจุดนะพี่ๆนะเดิมทุกจุดเลยนะคะหม้อแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่กล่องฟิวส์สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่แผงกันความร้อนสภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะไม่หลุดไม่ลุ่ยเลยนะ รูกลมคมชัดทุกจุดนะคะ ขอบยางกดลงไปมีรอยบุ๋มนะคะของแท้เดิมแน่นอนนะพี่ๆนะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนมาถ้าเปลี่ยนมามันจะแข็งกดไม่ลงนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะติดต่อหาน้องบินได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะเสรีไทยรถสวยยินดีให้บริการนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สาขาเลยค่ะพี่ๆคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะอยู่แถวมีนบุรีหนองจอกเส้นถนนมิตรไมตรีนะคะฝั่งภาคใต้อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะสองสาขาเลย จะมีสาขาในเมืองค่ะ สาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะ รถตู้นะ กระบะแคบกระบะสี่ประตูนะคะ และรถครอบครัว และสาขาสนามบินที่น้องบินรีวิวอยู่วันนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของรถกระบะนะคะ กระบะแคบตัวสูงตัวเตี้ยมีให้เลือกนะคะ และจะเป็นในส่วนของรถทำงานทำเงินนะคะ พวกตู้ทึบตู้แห้งคอกรั้วอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนเดียวสี่คูณสี่ตอนเดียวธรรมดานะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะคะอ้อน้องบินลืมอีกหนึ่งสาขา อีกหนึ่งสาขาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนั่นเองนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย ถ้าอยากซื้อกับน้องบินต้องโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบินไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบินพาไปชมรายละเอียดรถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบินจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามน้องบินไว้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ มีช่องคูบ็อกให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ